สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 มกราคม 2567 นะครับ 67 นะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ สีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ออก 26808 นะ ให้ 5 6 7 เน้นที่ 5 กับ 6 มา 6 อยู่นะครับ แต่ไปไม่ถึง 62 นะ ก็คือคู่เจาะมัก <coughs> จะหลุดนะครับ ให้ระมัดระวังด้วย คู่เจาะมักจะพลาดนะ แต่ตัวเด่นนี่ก็โอเคอยู่ บางครั้งก็เน้นผิดตัวเท่านั้น ให้เด่น3ตัวเน้นตัวหน้ามันจะไปหลัง พอเราเน้นหลังมันจะมาหน้า พอเราเน้นทั้งหน้าทั้งหลังมันหายไปเลยอะไรประมาณนี้คือ มันจะทำทุกวิถีทางว่างั้นเถอะประมาณนี้นะครับ พูดอีกแบบหนึ่งก็คือให้ไม่แม่นว่างั้นเถอะเอา ให้ไม่ชัวร์ว่างั้นเถอะให้ทางหนึ่งนี้ไปทางหนึ่งเลขอาจารย์นี่มันเหมาะสำหรับไปทำเลขดับนะ <laughs> เอาไปทำเลขดับได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมาประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้า6อยู่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีเฮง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 นะครับก็คือมีอยู่มีกินนะมีพออยู่พอกินนะครับอันนี้มันไม่สามารถที่จะไปทำเป็นอาชีพได้นะครับ นอกจากพอค่ากับข้าว ใครพอมีค่ากับข้าวแล้วก็พอค่าอาหารหมาอาหารแมวค่า เขาเรียกว่าอะไรบรรเทา ค่าครองชีพชีวิตประจำวันว่างั้นเถอะนะครับบรรเทานะไม่ใช่จะหวังให้มัน อันนั้นไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับขอพระคุณนะครับเอามาชมกันเลยนะครับมาชมกันเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนนะครับอย่าเพิ่งอารมณ์เสียอย่างหงุดหงิดนะครับถ้าอารมณ์เสียหงุดหงิดทิ้งไปเลยไม่ต้องมา จัดไม่ต้องมาอะไรเลยนะครับถ้าเป็นคนเครียดนะเป็นคนอารมณ์โมโหอะไรเงี้ยแบบนี้ ตรงข้ามเขาชอบอะอารมณ์แบบเนี้ย ยิ่งโมโหเท่าไหร่ยิ่งหมดตัว นี่ ต้องใจเย็นๆเงินเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ กว่าจะหามาได้กว่าจะหาได้มันยากนะ มันต้องคน มีอะไรๆหลายๆอย่าง ถึงจะได้เงินมาแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็เด่นตัวเดิมนะนี่ เด่นตัวเดิมนะครับ คำนวณออกมาตามสูตรนะ เสร็จแล้วเรามาวิเคราะห์กันครับ5 6 7นะครับเด่นตัวแบบเมื่อวานนี้นะ ขอเน้นที่5นะ กับ7นะ5กับ7นะครับ ใครชอบ5กับ6ก็จัดไปนะครับเนี่ยนะ5กับ6นะครับจัดไปนะ5กับ6ชอบอาจารย์ส่วนตัวก็คือชอบ5กับ7นะครับขอฟันธงที่5นั่นแหละแต่6เป็นตัวรองนะครับ6เป็นตัวรองนะอันนี้คือชุดวินนะครับชุดวิน 0 1 2 3 5 6นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดเจาะเด่นนี่ก็2กับ3นะ2กับ3 2กับ3นะครับ นี่5 2 5 3 6 2 6 3นะครับถ้า7มาก็7 2 7 3นะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งนะครับ รูดที่5เป็นหลักนะครับ5นะเด่นสุดนะครับกับ7นะครับส่วน6เป็นตัวรองใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ มาดูซิคราวนี้ ก็จดไปได้แล้วล่ะมันก็คงจะมีเท่านี้ เน้นที่รูดนะครับเน้นที่รูดนะ เน้นที่รูดนะครับรูดนะครับ รูดก็5กับ7นะครับ วิ่งก็5กับ7นะครับ5กับ7ส่วนตัวก็คือชอบ5แหละอ่ะ ฟันธงที่5แล้วกันประมาณนี้ ส่วนทางนี้53นะชอบนะ53กับ35นะครับ ก็คือติด5ไว้ว่างั้นเถอะพูดง่ายๆจะจัดอะไรก็มี5อยู่ด้วยว่างั้นเถอะ5อยู่ด้วยส่วน6เนี่ยพิจารณาด้วยนะครับตัวรองมันชอบตัวเสือนะก็คือชอบเสือกอ่ะ ไม่ให้มาก็ยังมาอยู่นั่นแหละ พอคนจัดเยอะๆ9กลายเป็นเลข9นั่นเนี่ย เลข6เนี่ยให้6กลายเป็น9นะถ้าเกิด คนมาหันมามองเขาเยอะๆเขาจะกลายเป็น9ทันทีเลยประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับนี่นะครับ ขอฟันธงที่5335ติด5ไว้นะครับไม่ว่าจะจัดเลขอะไรมานะครับติด5ไว้ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะขอให้สีเหลืองนำโชคทุกท่านนะครับโชคดีเฮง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 ครับ สวัสดีครับ